รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในรายการเปิดฟ้าทุกวันจันทร์เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาอยู่กับโมโมนิชารังคศิริอีกเช่นเคยทางททบห้าค่ะสำหรับวันนี้จะมีข่าวสารอะไรจากหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนตามไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
Imagine Thailand Movement ร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสสส จัดกิจกรรมเวทีสาธารณะพื้นที่สร้างสรรค์ทางสังคม ร่วมกันเราทำได้ เพื่อสื่อสารผลการดำเนินโครงการศิลปินแห่งชาติ ปราชญ์ปัญญาชน สร้างพื้นที่สร้างสรรค์สำหรับเยาวชนไทยเพื่อลดปัจจัยเสี่ยง เพื่อเยาวชนมาเรียนรู้ร่วมกันถึงสถานการณ์ปัญหาปัจจัยเสี่ยงที่เกิดขึ้นกับเยาวชนไทย ที่นับวันจะรุนแรงมากขึ้น และส่งผลกระทบทางสังคม โดยคุณศรีสุวรรณควรขจร รองประธานกรรมการบริหารแผนคณะที่หนึ่งสสส เป็นประธานกล่าวเปิดเวทีสาธารณะ พร้อมด้วยดรอุดมหงษ์ชาติกุล ผู้ก่อตั้ง Imagine Thailand Movement และศิลปินแห่งชาติอีกหลายท่านเข้าร่วมเปิดเวทีสาธารณะในครั้งนี้
ในช่วงหลายปีมานี้เนี่ยจริงๆเรามีสถิติตัวเลขที่ดีนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของบุหรี่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็ดีคือ curve มันค่อยๆลงมันอาจจะช้าไปบ้างแต่ว่ามันมีแนวโน้มที่ดีเราจึงคิดว่าสำหรับคนรุ่นใหม่เนี่ยจะเป็นเด็กหรือเยาวชนเนี่ย Gen Alpha โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยการที่เขาจะได้มีพื้นที่สร้างสรรค์เนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญที่ทำให้เขาเนี่ยได้เห็นตัวเองนะเห็นคุณค่าของตัวเองเป็นเรื่องที่เราคิดว่ามีความสำคัญมากงานแนวในแนวของการขยายพื้นที่สร้างสรรค์เพื่อที่เยาวชนเนี่ยจะได้เรียนรู้ผ่านกิจกรรม แนวการเรียนรู้ศิลปะก็ดีหรือการได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เช่นการมาฝึกฝนกีฬาบางชนิดบางประเภทและพบว่าตัวเองเนี่ยเก่งหรือรู้สึกว่า มีร่างกายที่ดีกิจกรรมเหล่านี้เป็นกิจกรรมที่สสเนี่ยจะให้การสนับสนุนเราคิดว่าถ้าหากว่าสามารถที่จะเพิ่มกิจกรรมการสร้างพื้นที่สร้างสรรค์เนี่ยจะช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ครับ
งานวันนี้เป็นงานเวทีสาธารณะนะครับ ที่เรา ได้ขับเคลื่อนงาน Imagine Thailand Movement มาเป็นเวลากว่า สาม ปีนะครับ เราได้ชักชวนศิลปินแห่งชาติ ศิลปินพื้นบ้าน รวมถึงปราชญ์รวมถึงเยาวชน แกนนำเยาวชน ผู้นำชุมชนต่างๆ เข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะมาขับเคลื่อนพัฒนาสังคมไทย ให้เป็นในอย่างที่ทุกๆคนต้องการ ขณะนี้เนี่ยเราได้มีพื้นที่สร้างสรรค์พื้นที่สุขภาวะต้นแบบที่มาอยู่ร่วมทำงานกับ Imagine Thailand Movement มานะครับ ขณะนี้เนี่ยอยู่หลายจังหวัดตั้งแต่ภาคเหนือเองก็มีจังหวัดน่านนะครับ เรามีภาคกลางเนี่ยหลายที่เลยครับ ก็มีที่ราชบุรีนะครับ มีที่นครปฐม มีในกรุงเทพมหานครนะครับ และแน่นอนครับ เรากำลังขยายพื้นที่ต่อไปด้วยนะครับ ภาคใต้ก็มีที่จังหวัดกระบี่นะครับ ก็จะเป็นพื้นที่สร้างสรรค์พื้นที่สุขภาวะสร้างสรรค์ต่อไปครับ
คุณผู้ชมครับโฟกัสผู้นำยังคงตามติดถึงเรื่องราวของงานเสวนาของสมาคมเพื่อผู้บกพร่องทางจิตแห่งประเทศไทยจัดขึ้นร่วมกับภาคีเครือข่ายต่างๆทั่วประเทศที่ชลพฤกษ์รีสอร์ทอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับวันนี้ยังมีเรื่องราวของผู้ทรงคุณหลากหลายท่านนะครับที่จะมาให้มุมมองแนวคิดในการทำงานในฐานะผู้นำว่ามีแนวคิดในการทำงานอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันเลยครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับท่านณัฐอรอินดีศรีนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์สวัสดีครับท่านครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ที่ผ่านมาท่านคิดว่าสมาคมเพื่อผู้บกพร่องทางจิตแห่งประเทศไทยนะครับดำเนินการด้านคนพิการเป็นอย่างไรบ้างครับที่ผ่านมา
ทางสมาคมเนี่ยให้ความสำคัญกับการพัฒนาคุณภาพคนพิการในเรื่องของการส่งเสริมให้เข้าถึงสิทธิ์ ให้เขาสามารถที่จะเข้าถึงสวัสดิการ แล้วก็ได้รับการฟื้นฟูสมรรถภาพไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทางด้านการแพทย์การศึกษาอาชีพและสังคมได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะการทำงานกับเครือข่ายที่เข้าไปสู่ชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
ในฐานะที่ท่านเป็นผู้แทนของกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะครับคิดว่ากองทุนควรจะสนับสนุนหรือว่าส่งเสริมกิจกรรมด้านใดบ้างให้กับองค์กรคนพิการทางจิตเพื่อให้เกิดความเข้มแข็งเท่าเทียมกับความพิการด้านอื่นๆ
ค่ะ อืม
เพราะว่าแกนนำของชมรมนะครับส่วนใหญ่จะเป็นจิตอาสาไม่ได้เป็นคนพิการหรือว่าผู้ที่พิการตามกฎหมายซึ่งสมาคมพยายามเตรียมความพร้อมให้แก่คนพิการเพื่อก้าวออกมาทำหน้าที่ดูแลสิทธิ์ต่างๆของตนต่อไปในอนาคต
ค่ะ เรามีกองทุนนะคะ กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพคนพิการเนี่ยไปทำเรื่องของการส่งเสริมเรื่องของคุณภาพชีวิตคนพิการนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการที่จะสร้างเครือข่ายให้เกิดความเข้มแข็งนะคะ จะเห็นว่าเครือข่ายของทางจิตเนี่ยอาจจะเป็นเครือข่ายที่อยู่ในชุมชนจริงๆอยู่ในระดับพื้นที่จริงๆ
อืม
ซึ่งเข้าถึงคนพิการจริงๆ แล้วก็สามารถที่จะไปช่วยให้เขาเนี่ยให้คนพิการได้เข้าถึงเรื่องของสิทธิ์ต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ เราอยากเห็นคนพิการในชุมชนนะ โดยเฉพาะคนพิการทางจิตเนี่ยได้รับการดูแลอย่างครบวงจรนะคะ
และอย่างคือผู้ที่บกพร่องหรือว่าพิการทางจิตเราประเมินไม่ได้ด้วยสายตาด้วยการมองเห็น
ค่ะ ใช่ค่ะ การประเมินคนพิการทางจิตเนี่ยต้องใช้ระยะเวลานะคะ ใช้บุคลากรหลายๆด้าน เรียกว่าสหวิชาชีพ ที่จริงคนพิการทางจิตเนี่ยก็เหมือนคนทั่วๆไปละค่ะ แต่เขาก็มีความบกพร่องทางจิตขึ้นต้องได้รับการดูแล แล้วก็เจตคติเป็นสิ่งสำคัญมากเลยของสังคมนะคะ คือเราต้องให้โอกาสกับคนพิการทางจิตในทุกด้านนะคะ เขาเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งในสังคมนะคะ อย่ากลัวคนพิการทางจิตนะคะ
อืม
อย่ากลัว เขาสามารถที่จะได้รับการพัฒนาศักยภาพได้ โดยเฉพาะการเข้าสู่กระบวนการรักษา การได้รับยานะคะตรงนี้แล้วก็ไปสู่เรื่องของการได้รับการศึกษาแล้วก็ไปสู่เรื่องของการมีอาชีพและมีงานทำ
ครับผม
ค่ะ
ก็วันนี้ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับที่เป็นจิตอาสาที่เข้ามาร่วมอยู่ในสมาคมเพื่อช่วยเหลือสำหรับผู้ที่บกพร่องทางจิตวันนี้ณโอกาสนี้ต้องขอบคุณนะครับท่านณัฐอรอย่างสูงครับที่มาให้ความรู้ดีๆแบบนี้นะครับขอบคุณครับ
ค่ะ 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 ยินดีค่ะยินดีค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณพี่ยานีชีวเจริญนะครับที่ปรึกษาเครือข่ายสมาคมเพื่อผู้บกพร่องทางจิตแห่งประเทศไทยสาขาภาคเหนือสวัสดีด้วยนะครับพี่
สวัสดีค่ะ
ถือว่าเป็นผู้นำที่มาจากทางเหนือหนึ่งท่านนะครับวันนี้มาร่วมเสวนา
ค่ะ
มีข้อมูลมีอะไรบ้างที่อยากจะแนะนำกับคุณผู้ชมบ้างครับ
เรามองเห็นเรื่องของการที่ที่งานของเครือข่ายที่มากันทุกภาคเนี่ยนะคะที่ทำงานดูแลผู้บกพร่องทางจิตอย่างต่อเนื่องเนี่ย
ครับผม
เรามองว่ามันเป็นโอกาสดีนะคะที่ทางสมาคมได้จัดให้เกิดการดูแลตรงนี้เกิดขึ้นนะคะ
อืมครับ ครับ ครับในฐานะที่พี่เป็นผู้นำที่มาจากทางภาคเหนือหนึ่งท่าน มีมุมมองในการทำงานเรื่องของการเป็นภาวะผู้นำในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมอย่างไรบ้างในการดูแลผู้ที่บกพร่องทางจิตบ้างครับพี่
อืม อันแรกมีใจก่อน
อืมครับ
ค่ะ มีใจในเรื่องของการเป็นผู้ที่ต้องเอ่อเห็นผู้บกพร่องทางจิตเนี่ย เขาเป็นผู้ที่เราต้องดูแลให้โอกาสที่เอ่อใครๆก็มองว่าเอ้ยเป็นผีบ้าทำอย่างไรให้ครอบครัวเนี่ยต้องเข้าใจก่อนนะคะแล้วชุมชนถึงจะ ได้เข้าใจ
คือจริงๆต้องต้องต้องสร้างความตระหนักรู้ให้กับทุกทุกเรียกว่าทุกหมู่บ้านแล้วกันเพราะว่าจริงๆแล้วเราไม่ทราบเลยว่าจริงๆผู้ที่บกพร่องทางจิตเนี่ยเรามองด้วยสายตาไม่เห็นนะครับ
ใช่ ค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดสมมติบางบางครอบครัวเขาเขาเขาขาดประสบการณ์เขาไม่มีทักษะไม่มีความรู้ตรงนี้เราในฐานะที่เราเป็นผู้นำในในในด้านของการดูแลทำยังไงกันบ้างถึงจะให้เขาเขาเขาดูแลผู้ป่วยได้ครับ
ค่ะ ก็ต้องไปให้ความรู้กับทุกภาคส่วนหรือผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย ในการที่จะให้เขาเข้าใจ
ทีนี้คำว่าอาสาสมัครเดี๋ยวเขาอาจจะไม่ได้ผ่านการอบรมไม่ได้ผ่านหลักสูตรการเรียนมาเหมือนเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานภาครัฐพอเขาเข้ามาทำงานร่วมกับผู้ที่ทำงานด้านนี้โดยตรง เราจะต้อง อาศัยอะไรให้เขาต้องบ่งบอกหรือว่าจะต้องแนะนำเขาในไปในทิศทางไหนบ้างครับ
อื ม อันแรกเลยมีจิตมาก่อน
อื
จิตสาธารณะเลยเป็นผู้ให้เลย
ม ครับ
มีเมตตานะคะมีเมตตาในการที่จะเห็นใครก็เมตตานะคะมีความศรัทธาในการที่จะทำงานร่วมในการที่จะเป็นจิตอาสา แล้วก็ มีความเสียสละนะคะตรงนี้ต้องมีแล้วที่สำคัญคือต้องมีความอดทนด้วยอีกอันหนึ่งคือต้องมีความเพียรพยายามในการที่จะเข้าถึงเป้าหมายให้ได้ว่าเรามีเป้าเพื่อจะต้องการดูแลคนกลุ่มนี้จริงๆนะคะต้องเป็นคนที่มันมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีด้วยที่สำคัญต้องมีเวลาในการที่จะไปไปทำงานจริงจังและสุดท้าย ต้องทำงานอย่างมีความสุขด้วยนะคะ
ความยากของการทำงานกับผู้ที่บกพร่องทางจิตเนี่ยเราไม่สามารถประเมินด้วยได้สายตา มันยากตรงไหนครับ
อันแรกเลยเนี่ยมันเป็นเรื่องของการเข้าถึง นะคะเพราะว่าถ้าเกิดแกนนำเข้าไม่ถึงในเรื่องของตั้งแต่ เอาตั้งแต่ครอบครัวเลยมันทำให้เกิดการยากถ้าไม่เข้าใจชุมชนไม่เข้าใจนะคะ อันที่สองเรื่องของการที่เราจะมีคีย์แมนพวกนี้ที่จะเป็นแกนนำเนี่ยในการที่จะต้องมาเอ่อมาเป็นทีมมาเป็นชมรมต่างๆเนี่ย
ครับ
มันได้คุณสมบัติประมาณนี้มัน มันค่อนข้างหายาก แล้วอีกอันนึงที่ยากก็คือถ้าไม่มีเรื่องของนโยบายทางภาครัฐชัดเจนในเรื่องของแนวทางในการดูแล
สุดท้ายนี้มีอะไรมาฝากเพิ่มเติมไหมครับ
อันดับแรกเลยเนี่ยนะคะคนในครอบครัวสำคัญที่สุดพ่อแม่หรือคนที่เป็นสามีภรรยาเนี่ย ต้องเข้าใจกันก่อนความเข้าใจเป็นสิ่งที่สำคัญรองมาจากความรัก เพราะบางทีมันรักอย่างเดียวรักแล้วหลงเนาะไม่เข้าใจ
อืม
ไม่พูดคุยการสื่อสารสำคัญค่ะถ้าแต่ละครอบครัว มีความสุขกับการเป็นผู้ให้นะคะมีจิตใจดีมีเมตตาในครอบครัวตัวเองแล้วมันก็ส่งผลไปแต่ละครอบครัวแล้วก็สังคมและประเทศชาตินะคะ
นี่คือเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับของอีกหนึ่งผู้นำนะครับที่เป็นที่ปรึกษาเครือข่ายของสมาคมเพื่อผู้บกพร่องทางจิตแห่งประเทศไทยสาขาภาคเหนือนะครับคุณพี่ยานีชีวะเจริญขอบคุณคุณพี่ยานีด้วยแล้วกันนะครับผม
ค่ะค่ะ
และตอนนี้นะครับผมอยู่กับคุณพี่รัตดาแก้วสุจริตนะครับรองประธานสมาคมเพื่อผู้บกพร่องทางจิตจังหวัดพิษณุโลกนะครับสวัสดีครับพี่
ดีค่ะ
มาทำงานด้านนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
คือตัวเองนี่ เป็นมะเร็งนะคะแล้วก็
อื ม
พอรู้ว่าเป็นก็คือความรู้สึกแบบ มันไม่มีอะไรแล้วอ่ะมันแบบ ชีวิตไม่เราไม่รู้ว่าจะอยู่ได้นานแค่ไหนก็เลยพอดีเขาทำอยู่ตรงนี้กันก็เลยมาที่นี่ตั้งแต่ปีห้าเจ็ดค่ะ
ครั้งแรกที่ที่มาช่วยงานด้านนี้ ทำไมถึงอยากมาทำ
ตัวเองพอดีมีกลุ่มกลุ่มงานผ้าของร้านไอ้ของโรงเรียนภูทองที่จังหวัดนครสวรรค์
อืม
พอดีเป็นกลุ่มของคนพิการทุกประเภท
ครับ
พอดีรู้จักกันก็พี่ๆเขาก็เลยชวนมา
และและพอทำมาถึงทุกวันนี้ตั้งแต่ปีห้าเจ็ดใช่ไหมพี่ตอนนี้ก็เกือบสิบปีแล้วเนาะประทับใจตรงไหนบ้างครับ
ใช่ค่ะ แต่ละวันมันไม่เหมือนกันนะคะเพราะว่าน้องแต่ละคนบางวันก็ไม่เหมือนกัน
ครับผม อืมอืม
เพราะน้องบางคนเขาไม่ได้กินยาไงคะแต่เรารู้ว่าเขาไม่กินยา
ครับผม คนคนเดียวกันแต่ว่าสถานการณ์คนละวันเขาก็จะไม่เหมือนกัน
ใช่ไม่เหมือนกัน
โอ้ยต้องใช้วิธีการจัดการยังไงครับคุณพี่
ก็ต้องคุยอะไรวะอยู่กันมาตั้งนานไม่เข้าใจเหรอ
อื
สอนทุกวันทุกวันนี้มาขายของก็ยังเหมือนเดิม
ม อืมอืมอืม
<laughs> ก็ยังบอกอยู่อยู่ตลอดเวลาเอ๊ะทำไม ทำไมไม่เข้าใจเหรอไม่เข้าใจถามนะ
ก็เรียกว่าพี่ระดาคือเป็นอาสานะครับที่เสียสละมาดูแลน้องๆนะครับจนวันนี้ได้รับรางวัลด้วยรางวัลที่ได้เป็นรางวัลอะไรครับพี่ระดา
เป็นสาธารณประโยชน์ค่ะ
อืม
ของได้ของสตรีแล้วก็ได้ช่วยเหลือคนพิการของโรงเรียนภูทองค่ะ
พอได้รับรางวัลมาแล้วรู้สึกยังไงบ้างเอ่ย
ตื่นเต้นดีใจและคุ้มกันที่กับกับสิ่งที่เราได้ทำไปค่ะ
อืมรางวัลมีค่าขนาดไหนครับพี่สำหรับคุณพิรดา
ก็คนทำงานนะนะคะ รางวัลรางวัลหนึ่งมันก็ มีค่าสำหรับเราอะ พูดไม่ได้ค่ะมันบอกไม่ได้
อืม ประเมินเป็นคำพูดอาจจะไม่ได้แต่ว่าจากความรู้สึกที่ผมสัมผัสกับคุณพิรดาคิดว่า ภาคภูมิใจแล้วก็ตื้นตันอย่างมากก็ขอให้พี่ระดานะครับรักษาความดีตรงนี้ไว้ช่วยดูแลน้องๆที่เป็นผู้ป่วย ให้น้องๆมีสุขภาพมีร่างกายมีอนาคตชีวิตที่ดีขึ้นในอนาคตแล้วก็ขอให้พี่ระดามีแรงในการทำงานตรงนี้ต่อไปนะพี่นะ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณพี่ระดาด้วยนะฮะโอ้โหวันนี้ซึ้งเลย
ช่วงคนละไม้คนละมือวันนี้ ทางรายการจะพาท่านผู้ชมไปทำกิจกรรมดีๆเพื่อสังคมที่ไหนตามไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
พูดจาไม่รู้เรื่องน้ำลายไหลเดินเชื่องช้า มันจะมีงานทำได้อย่างไร ถ้าเราดึงศักยภาพเขาดึงความสามารถเขามาดีๆเนี่ย รับรองได้มีอะไรซ่อนอยู่เขาเยอะ
สวัสดีครับพบกับผมชิวนนท์ในช่วงคนละไม้คนละมือ และตอนนี้ครับทีมงานรายการคนละไม้คนละมือเราก็กำลังจะเดินทางนะครับมาที่ รามอินทราซอยแปดและเราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับสมาคมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาแห่งประเทศไทยเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันครับว่าสมาคมแห่งนี้มีกิจกรรมอะไรดีๆเพื่อช่วยเหลือและพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้ปกครองและน้องๆคนพิการทางสติปัญญาเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันครับไปกันครับ
ผมสุชาติโอวาทวรรณสกุลนะครับเป็นนายกสมาคมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาแห่งประเทศไทยครับ
ปัญหาในเรื่องของการว่างงานของกลุ่มคนพิการทางสติปัญญาครับนายกในปัจจุบันเนี่ยมัน มีอะไรมากครับ
พ่อแม่บางคนยังอาย
ครับ
ยังไม่กล้าบอกสังคมนะว่าลูกพิการสติปัญญานะ
ครับ
นะครับตอนนี้เราจะมีจดทะเบียนอยู่ประมาณแสนสี่กว่าคนแต่ผมคิดว่าความเป็นจริงเนี่ยน่าจะมีอีกเท่าตัวนะครับที่ยังยังไม่ยอมเข้าระบบตรงนี้คือที่ผ่านมาเนี่ย ภาพลักษณ์ของคนพิการเนี่ยทุกคนก็จะยกว่าดูน่าสงสารต้องช่วยสงเคราะห์บริจาคเงิน
อืม ครับ
แต่พอเราเปลี่ยนภาพลักษณ์ตรงนี้ใหม่เนี่ย มันเปลี่ยนทัศนคติในสังคมที่มันเป็นกำแพง บานใหญ่ๆเลยที่มันขวางทางอยู่เนี่ยนะครับมันทำลายกำแพงตรงนี้ออกไปมันก็ทำให้เกิดการจ้างงานคนพิการได้มากขึ้นนะครับพ่อแม่เริ่มนะครับมีความหวัง อยากที่จะพัฒนาลูกของตัวเองแต่ก่อนฝึกไปก็ไม่รู้จะไปทำอะไร
ครับ
นะเอ้ยฝึก ฉันนวดปากให้เธอ ป้อนข้าวให้เธอให้เธอแบบ ไม่สามารถทำอะไรได้ตัวเองได้อะไรเงี้ยนะแต่ปัจจุบันเนี่ยนะครับเขาเริ่มฝึกให้ลูกเดินทางเองเขียนหนังสือเซ็นชื่อได้ไปไหนมาไหนได้นะครับเขาก็เริ่มมีความหวังว่าโตขึ้นมาเนี่ยมีงานทำแน่ๆสถานการณ์นะของสติปัญญาตอนนี้นะมีประมาณสักหมื่นกว่าคนเนี่ยกำลังรอจ้างงานจากกลุ่มของสมาคมเราเนี่ยนะครับซึ่งตอนนี้เราก็ยังไม่หยุดเราก็ยังติดต่อประสานงานบริษัทต่างๆอยู่ตลอดเวลาก็กระจายอยู่ทั่วประเทศเลย ปัญหาหนึ่งที่เป็นก้อนหนึ่งที่เป็นอุปสรรคเราเป็นก้อนใหญ่ๆมากๆคือเรื่องการศึกษา
ครับ อืม
เพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาเด็กของเราเนี่ยอยากจะได้เรียนแต่มันไม่ได้เรียน
อืม
ทั้งๆที่พรบบอกใช่ไหมครับ
ครับ
ตั้งแต่แรกเกิดแรกพบความพิการสามารถที่จะเรียนหนังสือที่ไหนก็ได้
อืม
ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย
ครับ
แต่ความเป็นจริงเราจะจูงลูกเราไปใกล้ๆบ้านอยากจะเรียนโรงเรียนเนี่ยไม่ได้ถูกปฏิเสธ
อื ม
แต่ผมคิดว่าอยากจะทำให้เหมือนโควต้าจ้างงานเนี่ย
อืม
นะครับสมมุติมีร้อยคนต้องจ้างคนพิการหนึ่งคน
ครับ
เอ๊ะนักเรียนห้าสิบคนรับคนพิการไปเรียนหนึ่งคนได้ไหม
อื
ใช่ไหมสมมติมหาลัยนี้มี
ม
หนึ่งพัน คน
ครับ
อ่าคุณรับเราไปยี่สิบคนได้ไหม ที่ผ่านมาเราก็ทำกิจกรรมนะครับที่ห้องห้องแห่งนี้เราทำ เชิญคนที่เป็นบล็อกเกอร์ beauty อย่างเงี้ย
ครับ
มาสอนแต่งหน้ากับเด็กๆของเรา ให้เขายกระดับภาพลักษณ์นะครับเดินแบบสอนเดินแบบนะครับสอนเล่านิทานเราอยากให้เขาเรียนร่วมมีชีวิตเหมือนกับคนทั่วไป
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยมีทางเลือกที่หลากหลายมีกศนมาตั้งที่นี่ นะครับเพราะฉะนั้นใครอยากเรียนมาเรียนที่นี่
อืม ครับ
มาฝึกอาชีพอิสระที่นี่นะครับที่นี่มีร้านกาแฟให้ท่านฝึก มีอาชีพในการทำผลิตภัณฑ์คนพิการที่หลากหลาย
อืม
ทำของจิปาถะทุกอย่างแล้วก็ยังมีกลุ่มเครือข่ายเราอีกนะครับร้อยกว่าชมรมทั่วประเทศอย่างเงี้ยเราก็กระจายไปทั่วไปหมดนะครับ
อืม อืม
รวมถึงทำเบเกอรี่ทำอาหาร นะครับอย่างเงี้ยที่ท่านเห็นห้องที่สะอาดเอี่ยมเนี่ยก็เกิดจาก เด็กพิการสติปัญญาของเรานี่แหละ
ครับ
นะครับก็ได้รับการจ้างงานต่างๆเราก็มาฝึกที่นี่แล้วพอถึงระดับหนึ่งเราก็จะส่งกลับเข้าไปสู่สังคมอยากให้เขามีชีวิตเหมือนกับคนทั่วไป
อืม
ให้สังคมยอมรับนะครับหลายคนตอนนี้ก็เข้าไปทำประจำตามบริษัทต่างๆเราอยากให้ชีวิตเขาวันหนึ่ง นะครับจากเดิมที่เขาเคยเป็นภาระเนี่ยให้กับครอบครัวครอบครัวจะต้องมาคอยส่งน้ำส่งอาหารส่งยาแต่ตอนนี้เขาลุกขึ้นมาเป็นผู้นำ ของครอบครัวเขาได้มีรายได้ดูแลพ่อแม่นะครับบางคนได้เงินไปต่อยอดขยายเป็นอาชีพต่างๆได้เพิ่มมากขึ้น เรียกว่าเป็นความภาคภูมิใจของพ่อแม่อย่างเงี้ยเราอยากยกระดับคนพิการเหล่านี้ขึ้นมาครับคุณ มองจากวิกฤตให้เป็นโอกาส
อืม
มองจากปัญหาให้เป็นปัญญา
ครับ
นะครับเราจะทำยังไงนะครับที่จะทำให้ความเป็นอยู่ของลูกเราดีขึ้นนะครับตอนนี้ผมก็ได้ผู้นำคนพิการเนี่ยทั่วประเทศเลยทุกจังหวัดนะครับสัปดาห์ละหนึ่งครั้งเนี่ยเราก็จะเชิญประธานชมรมทุกคนเนี่ยมาประชุมผ่านซูมเราต้องการที่จะแบบ
อือฮึ อืม
นะครับยกระดับชมรมของเราทุกชมรมเนี่ยให้มีความสามารถให้เก่ง
ครับ อืม
เมื่อเราเมื่อเราได้ผู้นำดีผู้นำเก่งคนที่จะตามเนี่ยก็จะได้ประโยชน์นะครับแต่ถามว่าเหน็ดเหนื่อยไหมเหนื่อยแต่เราต้องการที่จะส่งเสริมให้คนพิการเราเนี่ยได้ความรู้ตรงนี้ไปจริงๆ
การนำระบบ Job Coach เข้ามาช่วยเนี่ยมันมีประโยชน์มากน้อยอย่างไรและ
ครับ
Job Coach ของทางสมาคมของสติเราเนี่ย มีการดำเนินการอย่างไรบ้างครับ
เอาพ่อแม่ผู้ปกครองนี่แหละมาเป็นจ็อบโค้ชมีแม่นู้นแม่นี้มาอยู่ช่วย
อืม
บางคนก็มาช่วยแบบจิตอาสาแต่ก็ถือว่าได้ผลนะครับ
ครับ
พ่อแม่เขาก็มีความสุข
อยากให้ท่านนายกนะครับ ให้กำลังใจผู้ปกครองนะครับและน้องๆเด็กพิเศษของเราหน่อยครับ
คำต่างๆที่มันเป็นภาพลบไม่ว่าจะปัญญาอ่อนเออต่างๆเนี่ยผมพยายามลบทิ้งไปทีละคำทีละคำคำนี้ก็น่าสนใจนะครับเขาเรียกว่า เด็กพันธุ์พิเศษเป็นเด็กมหัศจรรย์ เฮ้ยถ้าเราดึงศักยภาพเขาดึงความสามารถเขามาดีๆเนี่ยรับรองได้มีอะไรซ่อนอยู่เขาเยอะบางคนตีขิมได้อย่างอย่างน้องช่อแก้วเนี้ย
อืม อืม ครับ
ตีขิมได้เป็นร้อยเพลงเลยนะครับร้อยกว่าเพลงโดยไม่ต้องจำ น้องเสือที่เต้นฮิปฮอปได้เก่งเนี่ยนะครับเราจะหาศักยภาพดึงความสามารถของเขาเหล่านี้ออกมาได้อย่างไรนี่คือหน้าที่ของพ่อแม่
ครับ
อย่าไปมองเห็นว่าเป็นสิ่งไร้ค่าแล้วเสร็จแล้วเราก็ทิ้งขว้างเขาค่อยๆหาไปครับค่อยๆค้นไปนะครับเมื่อเจอเราก็ทุ่มเทดึงความสามารถตรงนั้นเขาออกมาให้ได้
อืม ครับ
นั่นแหละพ่อแม่วันนั้นท่านจะมีความสุข
อย่าลืมร่วมกันสนับสนุนนะครับส่งเสริมให้คนพิการมีงานทำมีรายได้เพื่อพัฒนาตนเองและครอบครัวไปสู่ความสุขที่ยั่งยืนนะครับ
สวัสดีค่ะค่ะดิฉันนะคะนางสาววรรณกรมนบุตรเป็นผู้อำนวยการสมาคมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาค่ะดูแลทุกอย่างคือทุกอย่างค่ะที่มีในที่นี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้องๆนะคะน้องๆในเจ้าหน้าที่ทุกคนแล้วก็มีครู
ครับ อือฮึ ครับ
ค่ะแล้วก็มีเด็กๆมาตราสามสิบสามที่น้องมาฝึกงานที่นี่แล้วก็บางคนมาฝึกงานบางคนก็มาฝึกวิชาชีพแล้วก็มาทำงานที่นี่ก็มีค่ะตอนนี้เราจะมีเหมือนฝึกอาชีพอะค่ะจะมีล้างรถดูดฝุ่นอย่างเงี้ยก็จะฝึกน้องฝึกน้องให้แบบดูดฝุ่นเช็ดรถเราก็จะมีพี่เลี้ยงควบคุมดูแล
อืม อืม ผมเห็นผลิตภัณฑ์มากมายหลายอย่างเลยเนี่ย
อืม ค่ะ
เป็นผลิตภัณฑ์ จากฝีมือของใครครับผม
อันนี้จากน้องๆสติปัญญาเลยเราก็ฝึกให้เขาพัฒนาทำให้น้องเนี่ยมีสมาธิกว่าจะได้ล้อมมาได้แต่ละเส้นเนี่ยค่ะ
ครับ อือฮึ
เขาใช้สมาธิค่ะ
สวัสดีครับชื่อนายพานุพงษ์เครีกิจครับชื่อเล่นชื่อน้องแม็ก
น้องแม็กมีหน้าที่ในการทำงานกับทางสมาคมทำอะไรครับ
เช็ดโต๊ะห้องครัวเช็ดชั้นวางตุ๊กตา
โอ้แล้วพี่ๆน่ารักไหมดูแลเราดีไหม
ดูแลดีครับ
อ๋อสอนงานเราทุกอย่างเลยปะ
ทุกอย่างครับ
น้องแม็กอยากไปทำอะไรมากที่สุดเวลาได้รับเงินเดือน
ให้คุณพ่อคุณแม่ซื้อกับข้าวกิน
ชื่อนางสาวอมรรัตน์เจริญสุขค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องหมวยค่ะ
น้องหมวยทำงานอะไรบ้างคะในสมาคมมีหน้าที่อะไรลูก
ทั้งชงกาแฟทำกับข้าวค่ะ
อยากจะทำอะไรมากที่สุดเลยสมมติถ้าเรามีเงินเก็บมีเงินก้อนในอนาคต
หนูอยากไปเปิดร้านทำกับข้าวค่ะ ทำกับทั้งคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
ชื่อไพลิน นามหาชัย
น้องพลอยทำอะไรบ้างคะ
ทำความสะอาดค่ะ เช็ดกระจก
เช็ดกระจก
ถูพื้น
ถูพื้น
กวาดบ้าน
ทำไมน้องพลอยถึงตัดสินใจอยากมาทำงานที่สมาคม
ก็มีมีตังมีมีตังก็ช่วยพี่ช่วยแม่ค่ะ ขอบคุณที่ ให้ไพลินมาทำงาน
ถึงแม้วันนี้พวกเราจะเป็นบุคคลพิเศษแต่น้องพลอยก็ยินดีที่จะบอกกับทางสังคมว่าถ้าท่านให้โอกาสกับพวกเราเรายินดีที่จะรับโอกาสนั้นและจะตั้งใจตั้งมั่นทำหน้าที่ให้ดีที่สุดมาร่วมกันสนับสนุนส่งเสริมการจ้างงานกับทางสมาคมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาแห่งประเทศไทยท่านสามารถติดต่อสอบถามนะครับ search Google ได้เลยผมชีวนนท์และรายการคนละไม้คนละมือต้องฝากท่านผู้ชมทางบ้านให้กำลังใจกับพวกเรา ในนามของคนพิการไทยหัวใจเดียวกันสำหรับวันนี้ผมชีวนนท์คนละไม้คนละมือสวัสดีครับ
มองจากวิกฤตให้เป็นโอกาส มองจากปัญหาให้เป็นปัญญา
สำหรับวันนี้เวลาของรายการก็หมดลงแล้วค่ะสำหรับใครที่พลาดการรับชม สามารถชมย้อนหลังได้ทาง YouTube เพียงพิมพ์ชื่อรายการเปิดฟ้า และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามการเคลื่อนไหวนะคะสำหรับวันนี้โมโม่และทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อน และกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ